าถาชินบัญชร ชยาสนะกตาบุทธาเยตวามารังสวาหินิง จตุสัจจามตะระสังเยปิวิงสุนราสภา ตัน หังกราดโยบุทธา อัฏฐวีสตินายกาสเบปติทิตาไมยังมัทธเกเตมุนิสรา หิเรปติทิโตบุทโธ ธัมโมจะมะมะโลจเน สังโฆปติทิโตไมยังอุเรสบะบุณากโร หะเยเมอนุรุทโธ สาริปุตโตจะดักขิเน โกนดัญโยปิติภากัสมิงโมกกัลลาโนสิวามเก ดักขิเนสมเนไมยังอาสุงอานันดราหุลา กัสสโปจะมหานาโมอุโภสุงวามะโสตะเก เกสันเตปิติภากัสมิงสุริโยวะปะพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโว กุมารกัสสโปเทโรมเหสีจิตตวาดโก โสไมยังวะดเนนิจังปฏิทาติกุณากโร ปุณโนอังคุลิมาโลจะ อุปาลีนันดสีวลีเท ราปัญจอิเมจาตา นะลาเตติลกามมะ เสสาสีติมหาเทราวิยิตายินสาวกายลันตาสีลเตเยนะอังกมังเยสุสันจิตา รัตนังปุระโตอาสิดักขิเนเมตสุตตกัง ขยักกังปัจฉโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกัง ขันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตตกัง อากาสัจ ชดนังอาติเสสาปาการสัญญิตา ยินานานาคลสังยุเตธัมมปาการเลวะสโตเมจตุกิจนะสดาสัมบุทธบัญญเร วาตปิตตานิสัญจาตา บาหิรัตทัตตุปัตตวา อเสสาวินยังยันตุอนันตะยินเตยสา ยินะปัญชรมัจฉัตทังวิหรันตังมหีตะเลสดาปาเลนตุมังสเบเตมหาปุริสาสภา กิจเจวมันตกโตตุระโค ยินานุภาเวนะยิตุปัตตโว ธัมมานุภาเวนะยิตาริสังโฆ สังขานุภาเวนะยิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาลิโตจรามิอินปัญญเร